สวัสดีครับนี่ครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำเรียมนะครับ
วันนี้เราอยู่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ เขตมีนบุรีนะคะ
น้ำขวดแรงสนุกมากเลย
ครับ ตลาดน้ำนะคะจะเปิดวัน
วันนี้เราจะไปครับ
ตลาดน้ำเปิดเสาร์อาทิตย์นะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันก่อน
ค่ะไปเลยเข้าร้านอาหารอยู่ตรงไหน
นี่
เนี่ย ตลาดน้ำนี่ค่ะ บรรยากาศข้างในจะเป็นร้านอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ไป โอ้ร้านนี้ก็น่ากินทอดมัน
กินทอดมัน
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะซาลาเปาน่ารักจังเลย ซาลาเปาน่ารักมากเลยอ่ะน่ากินเนาะ ซาลาเปาลาวา นะคะบรรยากาศตลาด น่าเดินมากเลยนะคะเชิญชวนนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง ที่คุณกินอะไรดีสั่งพี่เขาดิ
เอา
เอาว่าเนี่ยชาชัก คุณแคนจะกินก๋วยจั๊บนะครับ ป่ะ นี่บรรยากาศข้างในจะเป็นแบบนี้ น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินมากเลย ถ้วยก็โบราณเนาะ ถ้วยจะเป็นถ้วยอะไรลูก
ด้วยโบราณ
<laughs> ถ้วยทำจากดินนะคะ เนี่ยเป็นเป็นเหมือนดินเผาดินปั้นนะคะอ่า อร่อยไหมคะ
มาครับ
น่ากินมากเลย นี่ค่ะก๋วยจั๊บโบราณ สังเกตคุณนะสังเกตคุณนะคะ ได้ลูก
อืมอร่อยมากครับเอออร่อยมากครับ เนี่ยเขามันมีไข่ให้ด้วย
ยก อ่า
อะไรมาก
โอเคเราขอตัวทาน อืมข้างบนแล้วพี่คุณไปหาน้องลูก จับดีๆนะครับ ตรงนี้ข้างบนนะคะชั้นสองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของเล่นเยอะแยะเลยของฝากก็เยอะค่ะ ใครยังไม่เคยมาตลาดน้ำขวัญเรียมเชิญนะคะ เห็นลุงซานต้าด้วย
ผมมาเจอลุงซันต้า
ลุงซานต้านะคะ ใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ Merry Christmas นะคะ ไหน โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
ว้า
ไปถ่ายกับซันตาคลอสไหม
โอ้โห มีเรือด้วยนะ เป็นท่าเรือด้วยนะคะ โอ้โห ตรงนู้นเป็นสะพานข้ามอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนู้นนะ จะมีมีที่ไหว้พระ <laughs> นะ ถ้าร้อนร้อนขอแนะนำเลยครับ ไอศครีม ร้านสมุนไพรก็มีค่ะ โอ้ นี่นี่ แคนมาเจอรถใช่ไหมครับ รถคันสวยไหมลูก แคน
เรือไปแล้วครับ
อย่าไปเล่นตามน้องหมาลูก
อ่า